สวัสดีครั
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
บ ที เจ Channel นะครับ
แล้วก็แฟนเพจที เจ ด้วยนะครับ
มื้อนี้นะครับ พี่น้องมื้อนี้มาเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับ
ที่จังหวัดเอ่อ
ชลบุรีนะครับอยู่แถวสัตหีบนะครับผม
ชลบุรีนะครับ แมนครับ วันนี้วันถือว่าเราก็หยุดมีเวลาให้ครอบครัว เออ
แม่นแล้วครับ
นะครับ
เราจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ รอบบ้านที่เฮามาเซามื้อนี้นะครับสวยมากทุกคนนี่เห็นแต่นี่ก็คืองามแล้วนะพี่น้อง
แมนครับ
เดี๋ยวเราจะให้ไกด์แต้มสีพานำเลยนะครับ
มา ตามมา
ป้าแป๊บหนึ่งเบิ่งบ้านก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใหญ่มากทุกคน
ป้าด
จริงๆแล้วอยากมีบ้านอย่างนี้นะ
อะไรนะ
อยากมีบ้านอย่างนี้มาก
เออ
มาเดินเข้ามาให้เป็นสี่พี่น้อง
เดินเข้ามาหน้าบ้านป๊าด
จริงๆหลังเนี้ยบ้านจุประมาณยี่สิบคนเลยนะ
หลายๆคนอีกนะ เกิดน่าจะสามสิบคนเพราะอีกห้องนึงก็ยังไม่มีเลยนะป๊าดพี่น้องเดี๋ยวบรรยากาศรอบบ้านนะครับ
มา เราจะพาเปิดบ้าน
เปิดบ้านปึ๊บ
มา โอ้ใครมีเงินนั่งอยู่
ไหน เออ
เอามา
มีเงินนั่งอยู
เอาอันนี้คุณพ่อ
่
คุณพ่อ คุณพ่อนะครับ พ่อ พาพ่อมาเที่ยวครอบครัวนะครับห้องจะเป็นห้องคาราโอเกะครับ ไม่อยากพูดเยอะหรอกดูเอาเอง เพราะว่าไม่ได้จ้างรีวิว
เออ
เอ้าให้ยังกันนี่ เฮ้าเบอร์โอ้ยกินข้าวแล้วพี่น้อง กินข้าวแล้ว เข้าหมองโตกินข้าวอยู่ดีแล้วมานั่งกินจังเสียว
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บป่ะ
แซ่บแซ่บคักแซ่บ
แซ่บตำบักฮงคนคั่วมาเองนะครับเนี่ยนี่คือยกครัวมาเองนะฮะ
มาทะเลค่ะ
ยังไม่เห็นทะเลเลย
กินตะบกหุ่ง
แต่ตำบักฮงเก่า
ปาดครัวเขาจะมีให้เบิดเนาะ
มีมีครบทุกอย่างครับ
มีมีมีสุเนี่ย
ไม่บ่ต้องไปรีวิวเขาหลายมันบ่เป็นสปอนเซอร์
เออบริการ
<laughs> เขาบ่ได้มีส่วนลด
เออ
โอเค ไปดูห้องแรกนะครับ
บอบอกพี่กัดความ
ไปดูห้องแรก
อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับชั้นล่างห้องน้ำนะครับ
อันนี้เป็นห้องน้ำห้องแรกปาด
แล้วก็ห้องแรก เอ้าทำไมมีเด็กห้องนี้อ่ะ
ห้องแรกสวยมากเลย
ทำไมห้องนี้มีเด็ก เอ้า เอ้า ใครนี่
เฮ้ย
อันนี้ก็น้องมีเงินครับน้องมีเงินอ่าชื่ออะไร ชื่ออะไร
นับตังค์ครับ
นับตังครับ อันนี้เตียงใครจะนอน
ตัง
ตังนอน
ตังนอนกับพี่ตัน
เออ ใครนอนข้างบนมั่งนี่หนูนอนไหน
ข้างบนให้พี่อัดกับพี่เต้นนอน
ฮะ หนูนอนไหนนอนไหน ฮะ
ข้างบนให้คนโตนอน
หนูชอบไหมชอบไหม เออ เออชอบ
เช็คเงินดู
ชอบ อะไร เออเช็คเงิน
ว้าวเงินยังอยู่
ไป เราไปดูข้างบน
ห้องที่สองห้องที่สองก่อน
อ๋อ
สองมาดูกัน
ห้องนี้จะเป็นห้อง
พาไปเบิ่งห้องที่สองนะครับพี่น้อง
ห้องนี้จะเป็นห้องพักผ่อนห้องแบบว่า ห้องดูทีวีห้องนั่งเล่นนะครับ
ใช่ครับ เป็นห้องดูแบบเป็นแบบ มันเออก็ดูทีวีแหละนอนดู
ทีวี เออ
ลองดูชุดไหม
ทีวีนอน
ขอถือไม้
เออแบบ เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ ก็บรรยากาศนะครับแล้วก็จะเป็นมองเห็นสระน้ำฝั่งนี้
บรรยากาศนะครับ
และก็คือ
นะครับ
ป๊าดโอ้
กระดูกอะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบโซนนั่งปิ้งย่างนั่งอย่างหม่องนี้นะครับ
สวยมาก เดี๋ยว
โอ้ยแบบปาร์ตี้
สวยมาก
เอาไว้ปาร์ตี้นะครับ
สนุกสนาน
น้ำที่ลาเห็นปะ
น้ำมันลึก
ล็อกไว้เด้อเปิดออกไปอ่ะ
น้ำ ล็อกแล้วล็อกแล้ว น้ำ มา
นู่น
หลานขิดนะเนาะ
เตะ
มาดูกันต่อ
เตะ
<laughs> โอเคเราจะขึ้นไปชั้นบนนะครับ
ขอถือหน่อย
เราจะขึ้นไปแป๊บหนึ่งครับ เราจะขึ้นไปชั้นบนโอ้ยเฮียหลังบักใหญ่หนึ่งดิประมาณ
นี่หนูมาน้ำบ่หลับบ้างหนูเนี่ย
บอ ประมาณ
หนูหนู
ประมาณเกือบยี่สิบล้านนะถ้าแบบตีเป็นราคากลมๆเลยอ่ะ อันนี้เป็นห้องที่สามนะครับ
อุ้ย อันนี้ก็เป็นไม้อันนี้ใช่เนาะ
แมนเป็น built-in ซื่อ
อืม
เปิด
ห้องที่
อ่ะ
ไฟ
สามนะครับเอ
อันนี้เบดรูม
อห้อง bedroom คือห้องใหญ่นะครับสำหรับอ่า
อุ้ยเย็นสบายมาก
พูลวิลล่านี้นะครับ ป๊าด
สบายมากเลยอ่ะ
จะว่าเป็นแบบ
ทุกคนดูสิ
เออ
จริงๆแล้วเป็นห้องในฝันใครหลายคนนะรวมถึงแต้มสีด้วยนะ
เออ
แล้วก็ชอบตรงนี้
นี่อยากมี ห้อง walk in closet แบบว่ามีเสื้อผ้าป๊าดอยากมีห้องแบบนี้
มาดูน้ำกันเลย
ที่ใฝ่ฝัน
นี่
มาดูน้ำแล้ว
ห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องอาบน้ำ
เออ
น้ำ
เอากระเป๋าไข่กูอยู่นี่
กระเป๋าพ่ออาไหม
เออจองแล้วนะ
จองแล้วบอ
อืมป๊าดอยากมีห้องน้ำแบบนี้มากเลยอ่ะ
ได้ มาดูมาดูมาดู
มาดูมาดูมาดู
เออ
ตังรีวิวสิ เปิดยังไงนั่น มันล็อกเองนั่นออกมาล็อกเองนั่น
เราจะไปห้องที่สี่กันนะครับเอ้ยห้องที่สาม
ห้องสาม
มาฝั่งนี้ครับผม
ห้องสามห้องสี่บุ
ตามมา ห้องนี้
ห้องนี้นะครับจะเป็นห้องติดระเบียง
โอ้ห้องนี้มีดาดฟ้าด้วยทุกคน
ห้องติดระเบียงดาดฟ้า
ได้
โอ้โห
ชอบตรงนี้มันเป็นสีเขียวอ่ะ
สุดยอดมาก
ทุกห้องจะมีอ่าห้องน้ำในตัวนะครับทุกคน ทุกห้องจะมีห้องน้ำในตัวนะครับ
โอ้ยห้องนี้ก็ติดดาดฟ้า
อันนี้คือแบบห้องดาดฟ้าเลยอ่ะแบบ
ห้องด้านฟ้า
ใช่ห้องดาดฟ้า
สมมุติแบบ
ห้องด้านฟ้าเลย
คิดแบบกินหมูกระทะอย่างเงี้ยก็ได้นะตอนกลางคืนอย่างเงี้ย
อืมแต่ว่าร้อนแล้วตอนนี้
แมนน้ำขึ้นกินหมูกระทะก็ได้
ติดสองห้องห้องนี้เป็นสองห้อง
สวยมากอันนี้คือบรรยากาศ
เฮ้ยมาดู
รอบนอกอ่าสัตสัตหีบนะครับอันนี้เขาน่าจะทำเป็นอ่าเขาเป็นโรงแรมนะครับ
ดูอะไร มันก็เป็นห้องเหมือนกันนั่นแหละ
ไหนไปเข้าฝั่งนู้นดีกว่า
เออ
ป่ะ
ตามมา
ป้าสวยมาก
ใครเปิดแอร์ไว้ไม่รู้
ง่ายแหละเปิดแบบไม่ได้เย็น
เฮ้ย ลูกเสกลูกเสก
นับตังนอนห้องไหน
ห้องเด็ก
ห้องเด็กแล้วก็ห้องนี้ติดกันครับทุกคน
ห้องนี้ติดกันนะครับสวยมากโอ้ยอยากมีบ้านแบบนี้ทุกคน
นี่ เอาเปิดไฟไงวะ
เฮ้ยจริงๆจะมีตรวจ
สวยมา ก
ทุกทุกทุกห้องจะมีห้องน้ำในตัวนะครับทุกคน
ใช่ครับก็จะมี walk in closet มีตู้มีอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคน
แต่มีห้องเดียวที่ไม่มีก็คือห้องเด็ก
อันนี้นะครับคือการ รีวิวปะเราลงไปรีวิวสระน้ำ
อันนี้ลง
รีวิวการมาเที่ยวครั้งนี้นะครับ
รีวิวการมาเที่ยวครั้งนี้นะ
อันนี้ลงยูทูบ ใช่ไหมนะบอล
ใช่แล้วครับ สวยมากเป็นบ้านในฝันเจมส์บอลเลยนะอย่างเงี้ยที่มีบ้านสองชั้นแล้วก็มีสระน้ำอ่ะ
อืม
เดี๋ยวลองไปดูสนามกัน
รีวิวสระน้ำเธอ
นี่มาดูห้องเด็ก
ไม่อยาก
มาดูห้องเด็ก
เอาไปไปไป
ไปไปรีวิวสระน้ำไป
ห้องเด็กห้องเด็กห้องเด็ก
ไป ไป
โอ้ยตี
ไป
เราจะมารีวิวนะคะ
ลังกา ตีลังกาเท่าผมไหมเนี่ย
เอาเอาขาจุ่มน้ำเนี่ยเอาขาหลาจุ่มน้ำเนี่ย ว้า
มันเย็น
ว
เนี่ยตรงเนี้ยถึงกับลื่นตกก็
หลังคิดนะน้อง
ตก
เฮ้ย
เฮ้ย
ชอบไหมชอบไหม
สไลเดอร์สไลเดอร์
หนาร่อนเสียเหรอ
<laughs>
หนาลาเหรอเธอเอาขึ้น น้ำบานะน้ำ
น้ำ อ่ะพี่หลานไปขี่เป็ดไปนะพาไปขี่เป็ดไป
เป๊ะอู้
เออ หนาเสียแล้วนะน้อง
ไป ไปขึ้นเป็ดขึ้นเป็ดขึ้นเป็ด
เออสวยมาก
อ่านั่งฮึบ
<laughs>
เออ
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 <laughs> เฮ้
เออ
ย
ขอขอนั่งด้วย
เออ น่าเสียบนทัว
อุ
อะไรเพิ่มเพิ่
<laughs>
้ย
ม พี่หลานนั่งสิ เออนั่งสิ
อ้าว
เดี๋ยวไปข้างหน้าอีก
ล่าสุดหน้าเสียแล้วน้อง เออ
ฮึบเออ
อุ้ยร้อนมาก
ก่อนไปไปก่อนไป
บ้านสวยมากเลยนะครับ อ่า มองพูดกันจะเป็นห้องอ่าล้างล้างตัวนะครับ หลังจากเล่นน้ำนี้เสร็จเป็นห้องล้างตัว
มาลงน้ำกัน
อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะครับ เป็นโต๊ะ ก็จะมีรอบมันมันกะ ถามว่ามัน private ไหมมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ private เพราะว่าสิ่งรอบข้างมันก็แบบ
เฮ้ย
ยังมีอยู่แต่ว่าถ้าเข้าไปในบ้านแล้วบ้านเงียบมากเลยนะครับ บ้านบ้านเป็นเงียบๆมาก อันนี้คือโซนหลังบ้านนะครับ โซนหลังบ้านนะครับ อันนี้กำลังสร้างน่าจะเป็นโรงแรมหรือเปล่าหรือเป็น เป็นแบบเป็นอะไรอ่ะเป็นโฮมสเตย์เป็นแบบเอออะไรประมาณเนี้ยเพราะว่ามันติดทะเลไงทะเลสัตหีบทุกคน
น้ำเออน้ำ น้ำ น้ำเออจับจับเออโอ้อยากจับพร้อมปะ
อืม
น้ำ
น้
น้ำ น้ำหนูหนู
<laughs>
จับจับไปแล้วจับไปจับไปนี่จับนี่เออน้ำ
ำอยากขึ้นเฟสอ่ะ
เออ
น่าเสียอยู่เด้ <laughs>
เป็ด น้ำ
ขอขึ้นหน่อย ขอขึ้นด้วย
เป็ดอืมเป็ด
ลงแล้วนะ
นี
ขอ่ขึ้นหน่อยสิ
น้ำเออน้ำอีหลาจับไว้จับไว้จับไว้จับ
นะ นะ
ขอขึ้น
ไว้จับไว้
ครับ
น้ำ
เอามาขึ้นมา
อันนี้จะเป็นแบบโซนโซนสระเดี๋ยวเราไปพาไปดูมุมสูงดีกว่า
นั่งหลังน้อง
เห็นไหมว่าแบบข้างหลังเขาก็แบบคือจังไถทีที่จะแบบว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เออ อันนี้เป็นมุมสูงนะครับ
อ่ะหนูจะลงมาลูกเอานับตังจะไว้จะไว้จะไว้เด้อ เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาเพื่อไปผู้เดียว
นี่เห็นไหมภูเขานี่ก็จะเป็นภูเขา อันนี้จะเป็น ไปนะครับปากซอย ปากซอยก็จะออกนี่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 แล้วก็ตรงไปทางภูเขาก็จะถึงทะเลเลยประมาณแปดโลนะครับ ถึงทะเลแปดโล
โอ้ยลงน้ำ
สวยมากนะครับ รู้สึกว่าประทับใจอยู่ ใครสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวบอลแปะ แปะชื่ออ่ะพูลวิลล่าให้นะครับ ทุกคนต้องรีบจองเพราะว่า มันน่าจะมีหลังเดียว มันน่าจะมีหลังเดียวในในส่วนที่ใกล้ทะเล หรือไม่อาจจะมีใกล้กว่านี้ก็ได้ แต่บอลไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าบอลหาในเน็ตอ่ะมันมีแค่อ่ะ มันมีแค่อันเดียวไงอืมโอเคครับทุกคนนะครับบอลพามาดูหมดแล้วแหละ ในการอ่ะบรรยากาศรอบบ้านนะครับ ใครสนใจนะครับ ราคา ทักเข้าไปในเพจเลยเดี๋ยวบอลจะใส่อ่ะ แคปหน้าเพจไว้ในวิดีโอนี้นะครับ อ่ะ ด้านล่างเดี๋ยวจะเอาไปด้านล่างนะครับ ในราคาอันเนี้ย ที่บอลมานะในบอลวันมาวันปกติ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทได้แปดคนนะครับ แล้วก็ถ้ามาเกินแปดบวกเพิ่มคนละแปดร้อยบาทนะครับ ถือว่าราคาก็โอเคนะ อืม ราคาก็โอเค อยู่ อืมบ่ได้ประเดี๋ยวเคอยู่ <laughs> โอเคเลยแหละนะครับ ก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ไกลไม่ใกล้ไม่ไกลทะเลมากนะครับ ก็ห่างประมาณ สิบโลแปดโลประมาณนี้ครับการรู้สึกว่ามันไกลอยู่นะครับ ก็ทักเข้าไปจองในเพจได้เลยนะครับ เพราะว่าวันก็จะเต็มแล้วนะครับ พี่น้อง โอเค เฮ้ยแต่ชอบห้องเนี้ย รู้สึกว่าชอบห้องนี้ อืม มันมีกระจกด้วยมั้ง ชอบกระจกอะไรเงี้ย เดี๋ยวพาแบบ ลงไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปทะเลกันทุกคน อันนี้จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง อันนี้จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง ครัวเขาก็จะมีให้หมด ครัว มีตั้งแต่ หม้อหม้อหุงข้าวไมโครเวฟกาน้ำครับ มีดเมิดหม้อมีเบิด น้ำยาล้างจานก็มีให้ตู้เย็นน้ำ นะครับ เราแค่เอาแบบส่วนที่ ที่เราอยากกินมาประมาณนี้ ถังอันนี้เขาก็มีให้ถังน้ำแล้วก็ถังถังอันนี้นะครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวไปเอาในเกมสีชมพูเลยเอา เอาตรงนั้นขอถ่ายเบิ้ง
เอาเก่งเอา
เอา
โอ้ได้ใช้ลูก
พอแล้ว
โอเค
ไม่เล่นแล้ว
<laughs> อย่าลงแล้ว
ตกใจแล้วไม่ไงด่ามันว่าหันนี่
อยาก
จานแม่จาน
ปล่อยให้มันยางมาพี่เนาะ
เอา
มันกับสีผงมันเองเหรอ
เออปล่อยมันลงกับคนกับหุ่มลงไปวันนี้ละ
โดดลงไปในสามอ่านุ่งเสือก่อน
เบิ่งเห็นอยู่แม่เออ ลงเดี๋ยวนี้กับหุ่มลงเดี๋ยวนี้ตัว
เชื่อเนี่ย
เห็นอยู่แม่คันก็เห็นกันจังว่า
ว่าชอบเนาะ
เอามาใส่ ดูเดินเกงใน
เอาใส่เนี่ยลูก
เอา
กับพ่อ
ใส่เนี่ย
ใส่ให้แม่ใหญ่เนี่ย แม่ใหญ่มาก
เอาใส่แบบนั้น
อ๋อไปขึ้นเป็ดบ่บน
เสร็จแล้ว
อันนั้นแหละเป็นข้าวเยอะใจอันนี้ก็
มันจะโดดลงเลยนะ
บอกมันไม่โดดหรอก
มาแถวเลยใจ
นะ
ร้อนกับยานคือกัน
เห็นโอ้พ่อ
นี่นี่นั่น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 
โอ้ ไม่ไงเดี๋ยวเพราะเราตกใจหย่อนเสียงไม่ไงนี่ล่ะ
จะเอาหลานมาท่านน่ะนะ
เอา
กระโดดลงบุบหลดตัว
กระโดดบึบทันอยู่ดอกเห็น
เออ
เลิกบอล
ฟังกับเดียวบ่ทันปานนั้น
เออเดิน
เออ
กางเกงในเล่นเลย
มันจะไปกลางน้ำอย่างเดียวเลย
เออให้มันเดินเล่นเออ
กางเกงในเล่น
ปล่อยเด้อ
ว่าการไปจริงๆไม่เห็น
มา
ออก
ถอดกางเกงออก
เขาจะปรับเงินเด้น้ำมันสิแค่
บ่ได้มันต้องเกง
โอ้ปวดหัว
แค่น้ำ
ใน
ปวดหัว ลูกเอ้ย
เอาแต่มันเด็กหน่อย ของใหญ่แล้วของมึงเกงในเขาไว้เลยมันต้องมันจอด ได้บ่นี่นี่บ่ นั่นบ่ ไม่ได้
อ่ะขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมา
คนย้ายตามกล้องวงจรปิดตัง
นั่งเป็ดแล้ว
แล้ว
ตังนั่นแหละกล้องวงจรปิดตัง
ขึ้นมาก่อนอันนี้ไม่เหยียบตรงนี้
อ่านี่นั่งเป็ดแล้ว เป็ดแล้วเอินเป็ดแล้วเป็ด เป็ด
เออเป๊ะ
เป็ด
ก็เปิดน้ำตกยังไงเนี่ย
มันว่าห้าโมงเย็นมันกระดาษอัตโนมัติ
ลงลงมัน
เอาขึ้นเปะไปลูก
เนี่ย
อ่าเปะเอาขึ้น ไปไปไป
ไปไปไหนเด้อ
บอยตั้งขึ้นไปไงตั้ง
นี่เนี่ยใส่ชุดนี้ก็ได้นี่สู้สีโผนี่
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่อีหลานเดี๋ยวพี่
มีแต่นมนี่
เดี๋ยวมาลูก
เบิ้งหลายตั้งกับว่าถอดกางเกงน่ะ
แม่บอกว่าให้ถอดกางเกง
ลงนี่เก่งไหมงูไหม
กางเกงในลุงแล้วเลยนะ
ร้อนอายเนาะ
ยังอยากอายเขาอยู่เนาะ
จับนี่ลูกจับ
กางเกงมันบ่ได้มีหลายโตส่งแม่บ่ได้มีมาให้หลายโตนะแม่จัดเซตมาเรียบร้อยแล้วนะส่งนะ
เป็นบ้าวแล้วก็จะอายเนาะ
ดึงดืดดึงดืดดึงดืดดึง
อย่าอย่าเดินอย่าเดิน
โอ้ตั้งหัวตั้ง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  เฮ้ยตั้ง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  โอ้ย
เอาละครับพี่น้องนะครับกับผ้าพี่น้องนะครับมายามบ้าน
ทัวร์แล้วก็ดูบรรยากาศในบ้านเรียบร้อยแล้ว
อุ้ยพูดเหมือนบ้านตัวเองเลยอะ <laughs> ผ้าพี่น้องอายามพูลวิลล่าเออ
มันเป็นความฝันเราคิดย้ำทำย้ำทำสำเร็จประสบความสำเร็จ
เป็นแบบเป็นแบบ เออ เป็นแบบบ้านพูลวิลล่าที่เรามาวันนี้นะครับราคาก็ที่แจ้งไว้ตามคลิปหรือไม่ทุกคนก็ทักไปเดี๋ยวมันจะแปะเพจลิงก์ให้นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เฮาสีผ้าพี่น้องนะครับ
เดินทาง
ไปเบิงเดินทางจากพูลวิลล่านี้ไปอ่า
ชายหาด
ชายหาด กี่กิโลแล้วก็ระยะทางกี่กิโลแล้วก็เวลาในการไป กี่นาทีนะครับผมไปกันครับ
ปะ เจอกันที่ทะเลครับ บรรยากาศดีแห้งครับพี่น้องตอนนี้นะครับอยู่ระหว่างจะเดินทางไปที่ หาดน้ำใสนะครับพี่น้องเมืองภูเขาอู้อยู่ใกล้ธรรมชาติมาก
ใส
นะครับอันนี้คือวันพักวันพักผ่อนกับครอบครัวนะครับ
ต้องขามคูไปฟัง
เออ ตอนนี้อยู่บนรถกันแล้วนะครับทุกคน คุณคุณแม่คุณพี่ไอายกับพอพ่อเฒ่า <laughs> อยู่ข้างหลังคุณอ่ะ นะครับ เอาจริงพี่น้องถ้ามีโอกาสรีบไปเที่ยวนะครับทุกคน
ดูดิวิวนี้สวย
ต้องรีบเที่ยวนะพี่น้องเด้อนะครับ เราต้องไปได้ตอนที่เราไปได้นะครับวันนึงที่เราไปไม่ได้เราจะเสียดายนะครับ แล้วก็ใส่ประโยชน์เงินตายไปมันยังไปไม่ได้พี่น้องเฝ้าใส่เงินนะครับ หามากก็ต้องใส่ไป
มาใส่ใส่ด้วย
อีกอย่างหนึ่งทุกคนกลับไปตายไปมันจะเงินอยู่ในปากเอาไปบ่ได้พี่น้องเขาหามาเขาใส่ไปเลยอันนี้ความสุขนะเขาใส่ไปโหลด บ่ตายกับหาใหม่นะครับทุกคนรีบหาความสุขให้ครอบครัวให้กับตัวเรานะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้พาครอบครัวแล้วก็คนที่เรารักมานะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศต่อนะครับ
สวยจัง จอดที่ไหนได้บ้าง
ไม่ได้เดี๋ยวต้องเดินไปแน่เลย
มันต้องจอดข้างนอกแน่เลยอะ โอเคครับตอนนี้นะครับ เฮากับอยู่เอ่อ
ที่หาดอะไรนะน้ำใสแล้วนะครับ
หาดน้ำใสอู
วิดำดำดำ
้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอ่า บรรยากาศนะครับ หาดน้ำใสสัตหีบ
อืม
ชลบุรีนะครับ
ทุกคนมันเหมือนข้ามเกาะเลยนะจริงๆแบบไม่ต้องประหยัดงบไม่ต้องนั่งเรือเนาะ
เหมือนอยู่ ฟิลเกาะ อืมไม่ต้องนั่งเรือ
แล้วก็น้ำก็ใสดีด้วย
ไปสิพาพี่น้องย่างเบิ่งดีกว่า
นะ อันนี้มองถึงเขานั่ง
โอ้ย สวยมากดูสิ เห็นไหม
เหมือนเราข้ามเกาะมาเลยอ่ะ
เออไม่ได้เอาไม้มาติดเนาะ
เออ
<laughs>
หน้าเริ่มเคยเดี๋ยวเริ่มเริ่มแล้ว
เมื่อกี้ในน้ำถือคนเดียวแบบแบบ
เออทุกคนสวยมากเห็นไหม อันนี้เป็นหาดน้ำใสนะครับ อันนี้น้ำมันลงแล้ว เห็นบ่ปกติน้ำปกติน้ำสิจะได้ฮอด ฮอดปูน นู่นก็จะเป็น มันเป็น feel อะเหมือนเหมือนอารมณ์ไปแบบนี่ข้ามไปเกาะล้านเลยอะ อันนี้ อืม
หนู
ข้ามไปเกาะล้านแหมเธอเข้าใจบ่
หนู หนูหยิบกระลูกเร็วๆหนูหยิบกระลูกหนูหนู
อุ๊ย อันนี้มาถึงทะเลแล้วนะ
หนู หนูหนู หนูนี่ หนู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 
อันนี้นะครับภาพบรรยากาศ โดยรอบนะครับหาดน้ำใส จังหวัดชลบุรีนะครับสัตหีบอุ้ยร้อนมาก
หนูหนู
ชายหาดแบบ อันนี้คนก็เริ่มทยอยกลับแล้วนะครับ เพราะว่าหาดปิด สิบแปดนาฬิกาตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกา น่าจะ สิบแปดนาฬิกาแล้วแต่จะหาหาโมงครึ่งแล้วนะครับ อืม อู้เห็นบ่ ฝุ่นสุดฝุ่น
เออถ่ายเป็นวิดีโอ หมอ